สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้สิมาอัปเดตสวนเสี่ยต้อยครับ พิกัดก็อยู่บ้านน้ำซับ ตำบลบุเปื่อย อำเภอเมียนจังหวัดอุบลครับติดวัดประขอครับ พามาอัปเดตสวนเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปสวนเพิ่นไปหายางครับเพิ่นเลยไปถ่าย อัปเดตทุเรียนครับโอ้ยมารอบก่อนกำลังเป็น เขียวพ่วง มารอบนี้ ติดหน่วยแล้วครับนี่โอ้ยนี่ เริ่มติดหน่วยแล้วครับ โอ้ยตัวนี้สองเลยครับ เพิ่นก็แต่งนะครับ แต่งหน่วยมันแหละตัวนี้ ติด สองหน่วยสามหน่วย ตัวเป็นดอกก็มีเป็นหางแหย่ก็มีครับ โอ้ยทุเรียนเป็นตอนส่วนเนี่ยครับ ทุเรียนแปลงนี่ นี่ครับ ทุเรียน5 ปีครับ โอ้ย งามเองครับ เป็นถือว่าทุเรียนที่แปลงสมบูรณ์ครับ นะครับ ปีนี้ทุเรียนเพิ่นเป็นหลายรุ่น นี่ครับ รุ่นท่อเก็บท่อกำปั้นก็มีครับ นี่ครับนี่รุ่นท่อกำปั้น มาพี่น้องมา อัปเดตสวน ทุเรียน เสี่ยต้อยครับ โอ้ย กำลังสิออกดอกใหม่ก็มีนะครับ นี่ โอ้ย แต่ว่าเพิ่นก็น่าสิ นี่กำลังเป็นหางแหย่ครับรุ่นเป็นหางแหย่ รุ่นหางแหย่มีคู่รุ่นเลยครับนี่ มีหลายรุ่นนะครับ เพิ่นก็แต่งออกแล้วครับ ครับ ครับเป็น ทอไข่ไก่นะครับนี่ แปลงที่ว่าทุเรียนนี่ อุ้ยเฮ็ดได้ งามอีดีครับยอมรับอยู่ว่าเพิ่นเฮ็ดได้งามอีดีครับ เฮ็ดว่ายอมรับว่าเฮ็ดได้งามอีดีครับนี่ตัวนี้ กำลัง ทอหัวโปมือนี่ครับหัวแม่มือนี่ครับอุ้ยโดนนี่ครับ ป๊าด นี่ครับ แต่ละแซง แต่ละปุ่มบานมันก็สิมาแต่งอีกรอบนี่ครับ แต่งอีกรอบนี่ก็คือ แต่งหน่วยครับ เพิ่นก็สิจง หน่วยสมบูรณ์ไว้ครับ นี่แหละครับอุ้ยต้นนี่ครับ ทุเรียน5 ปี ครับ นะครับ ต้นนี้ เป็นหางแหย่ครับกำลังดอกบานครับโอ้ยดอกโลนนกกองยมปูนี่ครับนี่ครับ ร่างดอกบาน นี่คุณหลุนเลยครับ อุ้ย นี่ครับ นี่นะครับทุเรียนวัด เป็นดอกหลายๆดอกบานแล้วนี่สิจับบ่อ นี่นะครับช่วงก็เอิ้นว่าช่วง ใจหายใจความครับช่วงเป็นหางแหย่ ใจหายใจความสิติดปึ๊บบ่ติดกับช่วงนี้นะครับทุเรียนครับ นะครับ สิติดหรือบ่ติดกับช่วงเป็นหางแหย่นี่ครับสิติดกับติดตอนนี้ครับ แต่ว่าของเพิ่นมันหลายรุ่นครับติด อุ้ยดอกแต่ละต้นครับ สมบูรณ์แห้งเลยครับทุเรียน ทุเรียน5 ปีครับ5 ปีกว่าๆแล้ววะ ที่แรกเพิ่นก็ปลูกว่าหลายเลยครับนี่ทุเรียนเพิ่นเริ่มปลูกใหม่ๆเนี่ยเคย คลิปนั้นเคยถามเพิ่นมาปลูก60 ต้น เพิ่นทดลอง60 ต้นก่อนครับเพิ่นก็บ่ได้ลองหลายครับ เพิ่นทดลอง60 ต้น เพิ่นก็เฮ็ดมา บาน เพิ่นเห็นเฮ็ดแล้วมันไงมันหยังเพิ่นก็จังมาปลูกอีกครับม่วน3 ปีข้างหลังได้สิไปหาไปเบิ่งครับ เคยถามเพิ่นนะ ที่แรกเพิ่นก็ปลูกบ่หลายครับ60 ต้น คือแปลงนี่แหละครับ ที่นะครับดอกมันป๊าด ว่างามแฮงเลยครับต้นสมบูรณ์แฮงเพิ่นปลูกเพิ่นบ่มีแนว อันนั้นเลยครับปลูกเป็นทุเรียนอย่างเดียวเลยครับบ่มีแนวงำ เลยครับปลูกทุเรียนกับทุเรียนอย่างเดียวเลยครับนี่ บำรุงได้คักแฮงครับ คือว่าบำรุงได้สมบูรณ์แฮงครับ สุดยอดเนี่ยครับบำรุงได้สมบูรณ์แฮงครับ แต่ละต้นที่ครับ นี่ต้นนี้กำลัง เป็นหน่วยก็มีครับเป็นหางแหย่ก็มีครับนี่ครับ อุ้ยทุเรียน นี่ครับ สุดยอดเนี่ยครับ เพิ่นก็แต่งงาได้งามแฮงครับเพิ่นก็แต่งไปเรื่อยๆกันครับแต่งกิ่ง นี่ทุเรียนมันแต่งกิ่งได้สมบูรณ์ครับ กิ่งใหญ่มันก็ตัดออกครับมันแต่งกิ่ง แต่งกิ่งได้งามแฮงครับ นี่ครับตัวนี้กำลัง ตูมกำลังดอกตูมตัวนี้บานเป็นหางแหย่ครับทุเรียนปีนี้ เพิ่นก็สิว่าเฮ็ดยากครับ เป็นหลายรุ่นครับยอมรับอยู่มันเป็นหลายรุ่น ปลูกทุเรียนก็ยอมรับว่าเป็นหลายรุ่น ม่อนเป็นหน่วยก็มีเป็นดอกบานก็มีครับคือต้นนี้ นี่กำลังบานครับ กำลังบาน เป็นหางแหย่ก็มีครับ นี่การเทคนิคสิเอาหน่วยนี่ มันยากแฮงครับ ปลูกทุเรียนนี่ จะให้หน่วยติดหน่อยติดหลายเนี่ยครับมันยากตอนนี้แหละครับทุเรียน ยากแห้งครับ เพิ่นก็สิมีเวลาตั้งน้ำอีก เวลาให้น้ำอีก ต้องเป๊ะๆครับเกินกับบ่ได้ครับการให้น้ำทุเรียนนี่โอ้ ตอนนี้แหละครับ เป็นทุเรียนอีกแปลงหนึ่งครับที่ว่า งามมีดีครับ แปลงนี้ติด กับวัดประขอเลยครับ ทางตะเวนออกของวัดเป็นทุเรียนที่ว่า60ต้นเนี่ยอุ้ย เห็นแล้วสะออนนะครับงามมีดีครับ นี่ก็เอามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องก็เคยถามอยู่ตอนลงคลิปนั้นตอนนั้น กำลังเป็นดอกครับดอกบอนหางแหง่ก็มีครับตอนนี้ติดหน่วยแล้วครับมาตอนนี้ นี่ครับติดลูกแล้วครับ นี่ครับติดลูกแล้วครับตอนนี้ มารอบนี้ติดลูกแล้ว ผลมั้งครับ กิ่งมันแต่ละกิ่งครับ ติดลูกแล้วครับ นี่เพิ่งกันจะให้น้ำไปก็ต้องซุ่มๆอยู่ครับอาจจะให้มือว่านนี่ครับมือ น้ำ ตอนนี้ติดลูกแล้วครับนี่ท่อ ไข่ไก่แล้วก็มีครับนี่ครับ มีคู่รุ่นเลยครับ ติดท่อไข่ไก่ก็มีครับ อุ้ยแต่ละต้นครับ สมบูรณ์แห้งครับ นี่มีหลายรุ่นครับ ต้นนี้ก็ไข่ไก่เนี่ย นี่ก็ไปเกือบ10หน่วยเลยครับนี่ ถึงม้วนบ่ทันติดหางแหง่ ม้วนทอไก่ไก่ก็เป็น10แล้วครับต้นนี้นี่ม้วนนี่บ่ทัน ม้วนเป็นหางแหง่นี่ก็อุ้ยอีกหลายครับนี่อุ้ยต้นนี่เบิ่งสิ30พุ่นครับ ถ้ามันติด นี่ม้วนนี่ม้วนทำไข่ไก่นี่ก็หลายแล้วครับ ม้วนดอกบานอีกอุ้ยเป็นหลายรุ่นเนาะครับทุเรียน เสียดดีๆแห้งครับนี่ เป็น มีรุ่นอายรุ่นน้องเลยครับนี่ ทุเรียน สุดยอด แปลงนี่ ถือว่าเราเห็ดดิโอ้ย เสี้ยนทุเรียนเอือนครับนี่ สุดยอดเอือนครับ เสี้ยนทุเรียนครับ นี่ครับถ้ามาเบิ่ง นี่ต้นนี้ครับดอกกำลังบานครับเป็นหางแหง่ครับ เป็นหางแหง่ เป็นหางแหง่ครับ เป็นหางแหง่ เป็นหางแหย่ กำลังติดก็มีครับนี่ นี่ครับเป็นหางแหย่ดอกบานครับ เข้ามานี่หอมเลยครับนี่ หอมขึ้นจัง น้ำผึ้งนี่ครับ นี่ครับแปลงเพิ่นปลูกทุเรียน3 ปีครับ นี่แปลงนี่ เพิ่นที่แรกเพิ่นปลูกแปลงในเลยครับแปลงใหญ่60 ต้นมันเพิ่นเห็นเพิ่นเฮ็ด ได้เฮ็ดสมบูรณ์ก็มาขยายอีกครับ เพิ่นขยายไปอีก20 กว่าไร่พุ่นนะครับ อ้ายน้องเพิ่นครับ อ้ายน้องเพิ่นเฮ็ดครับ ที่ละงามอีดีครับ เป็นดอกอีกต่างหากครับนี่กำลังเป็นดอกนะครับ ตัวนี้3 ปีครับนี่เป็นดอก ที่ละ เป็นดอกเอิ้นบักเขียพ่วงครับมันเป็นเขียพ่วงครับตัวนี้เป็นดอกครับ อู้เป็นต้นตัว3 ปีนี่ก็เป็นดอกเกี่ยวบัดกว่าต้นนะครับ ตัวนี้เพิ่นน่าสิปล่อยเลยครับเบิ่งแล้ว ปล่อยมันเลยครับปล่อย น่าจะติดก็เอาเคยได้ยินเพิ่นบอกอยู่ว่าเพิ่นสิบ่เอาลูกแต่ว่าถ้ามันติดก็สิเอามั้งครับมันเป็นเองนะครับน่าสิเป็นเองครับตัวนี้ เพราะว่าอายุ มัน3 ปีนี่มันสมบูรณ์เป็นเองเลยครับทุเรียน นี่เป็นดอกเองเลยครับนี่แหละแปลง ที่เราเห็ด งามมีครับแปลง ตัวนี้20 กว่าไร่ครับ แปลง20 กว่าไร่ครับแปลงนี้ อุ้ยคักแห้งเลยครับ ถ้ามันเป็นหน่วย ใหญ่ๆพาพี่น้องเบิ่งอีกเทียหนึ่งอุ้ยเป็นสะละอ่อนแห้งครับ ทุเรียนแปลงนี้ แปลงใหญ่แห้งครับ นี่ครับตัวนี้ก็ คือว่าหน่วยใหญ่ครับนี่ตัวนี้อู้ยนี่ครับนี่ครับนี่ทอกำปั้นนะครับตัวนี้ นี่ทอกำปั้นนะครับ นี่ครับ มีหูขนาดคู่ใส่เลยครับทอกำปั้น ไข่ไก่ก็มีครับเป็นหางแง่ก็มีครับ หลายหลายรุ่นอยู่ครับ ครับแปลง ทุเรียนที่ แปลงนี้แปลงหนึ่งเป็นแปลงที่ เฮ็ดได้สมบูรณ์แห้งครับ เพิ่น พื้นที่เพิ่นหลายเพิ่นปลูกบ่ได้ปลูกหยังเสียมเลยครับ ปีที่2ที่3มานี่ทุเรียนบ่มีแนว คู่กับมันนี่มันใหญ่แห้งใหญ่เร็วแห้งครับทีละต้น ทุเรียน3 ปีเลยครับ นี่ครับ3 ปีครับ นี่ทุเรียน3 ปีครับ เป็นแปลงที่ว่า ทุเรียนแปลงใหญ่กันครับไม่บรรน้ำซับครับก็ถือว่าเป็น แปลงที่ทุเรียนที่แปลงใหญ่ครับ20 กว่าไร่นี่ก็ถือว่าใหญ่แห้งครับแปลงนี้ครับ20 กว่าไร่ครับ แปลงใหญ่แห้งครับอู้ยต้นนี่ครับ อู้ ตั้งแต่แนมเห็นอยู่นี่30แล้วครับ บ่ม้วนเป็นหางแหง่ก็มีครับ เป็นแนมอยู่นี่เห็นเป็น30ลูกเลยครับ บางทีแต่ทุเรียน5 ปีครับ ต้องเห็ดสมบูรณ์ครับ ตัวนี้เพิ่นบำรุงเพิ่นก็ เคยถามเพิ่นเนาะคลิปนั่นครับเพิ่นก็ว่า20 มื้อใส่ อินทรีย์เทื่อนึง เคมีก็เดือนละเที่ยครับ ถ้าทางใบนี่ เราบ่มีเวลาเราว่า10 มื้อสีเทื่อนึงครับ ถ้ามีเวลานี่10 มื้อสีเทื่อนึงครับบ่มีเวลาก็ให้เดือนนึงสัก2 เที่ยแล้วว่า2-3 เที่ยครับ แต่ว่าขาดใบข้างใบนี่มากแห้งครับแล้วว่า เคย สัมผัสคลิปนั่นล่ะ ถามเพิ่น มารอบนี้เพิ่นก็บ่อยู่ เพิ่นไปสวนยางครับ เลยพาพี่น้องมาอัปเดต ทุเรียนครับ เฮ็ดได้งามอีดีครับทุเรียน60ต้นม่วนนี่รุ่นนี้รุ่น3 ปีกับโอ้ยว่ามันต้นเดียวกันครับ งามแฮงครับ ดีนะครับทุเรียน5 ปี 5 ปีเป็นดอกเป็นหน่วยนะครับครับ ก็เป็นปีที่2เลยครับปีที่2ที่3เนี่ยเป็น นี่มึงนี่ครับนี่ อุ้ย ซ้ำหน่วยไข่ได้ครับ สุดยอดแฮงครับ ตั้งแต่ ที่แนมเห็นอยู่นี่ก็เป็น30ลูกแล้วครับ ตัวหน่อยๆนะครับ นี่ครับ อุ้ย ทอเกือบทอกำปั้นแล้วครับนี่ มีหลายรุ่นครับ มาด ตัวนี้สิบ่50ลูกคุณว่าครับนี่ ทุเรียน5 ปีอุ้ยเทิงๆเองครับ อุ้ยตัวนี้ครับ สุดยอดเองครับ สิบ่5 ปีเห็นไหมครับทุเรียน น่ามีดีครับ ประเทศได้สมบูรณ์ดีครับ อู้มันเถอะสิเป็นดอก ตาดอกมันก็สิออกอีกเลยครับ นี่ครับ ตาดอก มันยังมีเลยนี่ สุดยอดดีๆครับ งามก็งาม คักพะโลครับ นี่ทุเรียนเดี๋ยวพามาทุเรียนต้นคูครับเพิ่นปลูกไว้ มีต้นคูอยู่คูหนึ่งครับ ปลูกต้นคู ต้นคูนี่ครับ ถือว่าสมบูรณ์แห่งครับมัน ต้นคูนี่มัน ถือว่าสมบูรณ์ครับต้นคูนี่สิเป็นลูกได้หลายครับนี่เพิ่นปลูกทุเรียนต้นคูครับ เพราะว่า มันซอยกันหากินครับนี่ ส่วนต้นละ15หน่วยนี่ก็30แล้วครับ นี่ครับตามที่แนมเห็นนี่ครับข้างละ ต้นนี่20แล้วครับ10กว่าแล้วครับม่วนเป็นหางแหง่ก็มีม่วนเป็นหน่อยๆก็มีครับ นี่ครับม่วนเป็นหางแหง่ก็มีครับกิ่งมัน กำลังออกดอกครับเป็นหางแหง่ นี่ครับ ขากแห้งครับวัด ตัวนี้แห้งครับ นี่พี่ครับนี่ โอ้ย สุดยอดแห้งครับ งามดีครับ ถือว่างามแห้งครับทุเรียนเรา นี่ครับตาดอกมันเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งตาดอกนี่ครับ ตาดอกนี่ถ้าแบบนี้ นี่เขาเป็นตีนหนูครับตัวนี้แห้ง ตัวนี้แห้งดอกตาดอกออกมานี่จะแห้งครับตัวนี้เป็นตีนหนูครับ เป็นตีนหนูปุ๊บเป็นหลายหลุนนะครับทุเรียนเรา ทุเรียนเสี่ยต้อย บ้านน้ำซับครับพูด ไปพาพี่น้องไปเบิ่ง เพิ่น เตรียม ทุเรียนมาปลูกอีกครับ มันยังสิเอาอีกอยู่เนาะ นี่ครับ พุ่นครับ เพิ่นมุ่งสแลมไว้เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับต้นใหญ่เลยครับเพิ่นแสดงว่าเพิ่นเอามาเลี้ยงไว้ครับ เพิ่นเอามาเลี้ยงไว้ ยังสิปลูกอีกอยู่ครับ อุ้ย ทุเรียนเป็นหน่อย ซ้ำได้แล้วครับ อุ้ยเพิ่นเอามาเลี้ยงไว้ใหญ่แห้งเลยครับ เพิ่นเอามาเลี้ยงแต่ปลูกครับ ใหญ่แห้ง นี่ครับกิ่งกระโดงครับ ยืนขึ้นเพียงเอิกเลยครับเพียงข้อก็มีครับ เพิ่นเอามาเลี้ยงไว้ครับ เลี้ยงไว้แล้วก็สิปลูก ถ้าเลี้ยงไว้สมบูรณ์สิปลูกอู้ใหญ่เร็วครับ ถ้าผู้ใดสิปลูก ทุเรียนก็ให้เอามาเลี้ยงไว้ก่อนครับ เลี้ยงไว้ก็ ให้มันใหญ่ก็ปลูกครับ สมบูรณ์แห้งครับ ทุเรียนครับ ทุเรียนแล้วก็มีบักเงาะก็มีเลยครับนี่บักเงาะกำลังเป็นดอกครับ เราเฮ็ด ผสมผสานครับปลูกมันกับปลูก นี่ครับบักเงาะ บักเงาะบักม่วงมีเบิดครับเราเฮ็ด สุดยอดดีๆครับบางที่แปลงครับ ถ้าโหดยิบเจ็ดไหลแล้ววะ ทุเรียน3 ปีแล้วปล่อยครับ ปล่อย โอ้ยต้นนี้ครับดอกมันเขาเอิ้นพวก ปะเคียพ่วงครับ นี่ครับ โอ้ยหวาน ยาวแห้งครับ หวานยาวแห้งครับ นี่ครับเขียพ่วง ตัวนี้ กำลังสิเป็นปีแรกครับ เป็นทุเรียนที่แปลงที่ว่า อุ้ย งามจน บ่มีคำสิบรรยายครับงามหลาย ถ้าผู้ใดหลงใหลกับเกี่ยวกับทุเรียนนี่ ถือว่าแปลงนี่งามแฮงครับ สำหรับผมพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนี่ก็ อุ้ย ผมสะออนแฮงครับ ทุเรียนแปลงนี่ ถือว่าแปลงงามแฮงครับ ตรงนี้ครับหน่วยมันครับ ตัวมันติดหน่วยครับ นี่ครับ ครับ กิ่งนี่ห้าหน่วยครับ กิ่งนี่เพิ่นไว้ห้าหน่วยครับ กิ่งเทิงสี่ครับ กิ่งนี่สองครับ ป๊าด ส่ำกำปั้นนะครับ ครับ คลิปนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตสวนเสี่ยต้อยเนี่ยนะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็พามาอัปเดตครับ มาเบิ่งเทคนิคการติดลูกบ่ติด เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าพ้อกับลาวก็จั่งสิถามให้พี่น้องให้ชัดเจนครับว่าเป็นหน่วยขนาดนี้มันสิอยู่บ่ ส่ำใดมันติดนะครับ มีหยังก็สิเอามาลงให้เรื่อยๆครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ สวัสดีครับ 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 พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เกษตรทฤษฎีใหม่พาพี่น้องมาอัปเดตสวนเสี่ยต้อย พิกัดก็อยู่บ้านน้ำซับ ตำบลภูเปือย อำเภอน้ำยืนเฮาครับ ติดวัดปะขอครับ มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นก็เลยว่ามาถ่ายเลย เพิ่นไปธุระอยู่ เพิ่นว่ามาอัปเดตสวน <coughs> ขออภัยครับ สวนอัน